กันจากสาธุ นะอนุโมทนาบุญจากแม่เขียนได้เลยแม่อ่ะจ้ะใส่ปัจจัยในตู้เลยจ้ะรับน้ำพุทธมนต์ก่อนเนาะสาธุอิติปิโสทะโลนะโมพุทธายะถาพุทโธนะนะสวงธรรมามะอาอุสาธุอนุโมทนาบุญจ้า อ่าจ้ะคุณแม่สาสาธุอาโยมพ่อมาหนึ่งร้อยเขียนชื่อเลยจ้ะนั่งเขียนเลยนะอนุโมทนาบุญนะจ๊ะ นะร่วมบุญกุศลในครั้งนี้สาธุโมทนาอาโยมแม่จ้ะ จ้ะเขียนชื่อก่อน นะทางฝั่งทางนักเรียนก็ได้นะโยมนะใครจะเขียนทางด้านนู้นได้เลยโยมนะทางนี้ก็เขียนได้มาร่วมบุญกันเดี๋ยวมารับน้ำพุทธมนต์เหมือนกันนะแม่ใส่ในขันนี่เลยจ้ะเขียนเสร็จแล้ว ไม่เป็นไรได้เหมือนกันเขียนชื่ออย่างเดียวก็ได้จ้ะ ใส่ในตู้เลยจ้ะปัจจัยใส่ในตู้เลยนะแม่นะ จ้ามาโยมพ่อสาธุเนาะลงปัจจัยใส่ในตู้เลยจ้ะโยมพ่อ อนุโมทนาบุญเนาะเจริญพรกับสายทานศรัทธาเนาะอันวาลีเวลาไม่ได้มีไว้คอยใครอันเรือเมรถไฟก็ต้องไปตามเวลาโอ้อุกอาจมักจะพลาดปรารถนาจวดแล้วจะโศกาอนิจจาเราช้าไปสาธุนาในทานสามกุศลของญาติโยมทั้งหลายจากสาธุนะโยมแม่นะโยมแม่ สำราญอภิรักษ์ สนัยสาธุอนุโมทนาบุญหนึ่งร้อยบาทจ้าสาธุจ้าโยม จ้าโยมแม่รับวัตถุมงคลด้วยแม่ จ้าคุณแม่สำราญสาธุจ้าเขียนไว้จ้าโยม นานี้แผ่นละหนึ่งร้อยบาทนะอันนี้แผ่นละยี่สิบจ้ะแม่ใส่ในตู้เลยหนึ่งร้อย นะสาธุโมทนาจ้ะ เขียนชื่อเลยอนุโมทนาบุญนะ ในสายทานศรัทธาเอ้ยโยมแม่เมื่อกี้รอคนชื่ออะไรนะเดี๋ยวจะมาทีหลังอีก คุณโยมอนันต์เผือกอ่อนจ๋าอยู่ทางไหนเอ่ย อยู่ในวัดพระแท่นหรือเปล่ามารับโยมแม่ด้วยเนาะใช่ไหม คุณโยมแม่สมหมาย นะนั่งรออยู่ที่กองอำนวยการจ้ะจ้ะจ้ะใส่ในตู้เลยจ้ะแม่ นะมารับที่กองอำนวยการ ใช่จ้ะ อิติอิติอิติโสทะโลนะโมพุทธายะถาพุทโมนะนะจวงปมามะอาอุนะจวงมามะอาอุนะจวงปมามะอาอุสาธุโรคภัยไม่มีไม่ปวดหลังปวดขาปวดแขนปวดหัวเนาะโยมเนาะสาธุรวยรวยรวยแข็งแรงจ้าสาธุเพื่อ อนุโมทนาบุญจ้าอนุโมทนาบุญนะโยมนะ อ่ะจ้าอันนี้รับอันนี้ก่อนเดี๋ยวอันนี้แค่นี้ใช่ไหม อ่ะสาธุอ่าจ้าอนุโมทนาบุญนะ ร่วมบุญกันอ่ะสาธุ อิติปิโสทะโลนะโมพุทธายะถาพุทโธนะนะจงมามะอาโอสาธุเราร่วมบุญอีกหนึ่งร้อยแล้วก็อีกยี่สิบบาทแผ่น จะหลวงพ่อนั่งเลยจ้ะ นะเขียนนี่เลยหนึ่งร้อยบาทจ้ะแผ่นนี้เลยเนาะสาธุโมทนาจ้ะ จ้านี้หนึ่งร้อยจ้ะหลวงพ่ออ่ะเขียนเลย อนุโมทนาบุญนะแผ่นน้อยอันนี้แผ่นละยี่สิบบาทจ้ะมา จ้ะโอ้ดอกไม้มาอีกแล้วครับโมทนาสาธุนะคุณโยมนะจ้ะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสติพระวันตุเตนะจวงธรรมามะอะอุสาธุจ้าเจริญเจริญสาธุอนุโมทนานะ จ้ะยกฝากไปให้กองบริการนี้จะไม่ลืมจะได้เขาจะได้ไปบูชากันเลยเนาะสาธุจ้ะนะมารับแล้วไปเลย นะคุณโยมนันเผือกอ่อนอยู่ไหนเอ่ยสาธุครับโยมพ่อคุณโยมบุญลือใช่ไหม นะร่วมโมทนาบุญหนึ่งร้อยบาทสาธุโมทนานะแล้วก็ของคุณโยมอานนท์กับคุณโยม สุนิสานะจ้าสาธุร่วมโมทนาใส่ในตู้เลยจ้าอนุโมทนาบุญจ้านะนะจวงธรรมามะอะอุนะจวงมามะอะอุนะจวงมามะอะอุสาธุเนาะร่ำรวยร่ำรวยอนุโมทนาบุญพ่อได้เหรียญยัง ได้ยังได้แล้วนะอ่ะสาธุจ้ะอ่ะมานะจวงธรรมามะอะอุนะจวงมามะอะอุสาธุร่ำรวยแข็งแรงแข็งแรงอนุโมทนาบุญจ้ะคุณโยมนั่งก่อนนะ เขียนชื่อก่อนเลยจ้ะเขียนชื่อก่อนเลยสาธุญาติโยมที่ปัจจัยใส่ตู้โยมแม่เขียนชื่อเลยเขียนได้ไหม อ่าเลยโหนมามาเขียนให้โยมแม่แม่ไปทางนู้นเลย เอาปัจจัยใส่ตู้เลยแล้วไปหาน้องหนึ่งร้อยบาท นะอ่าอันนี้เอาวัตถุมงคลไปก่อนจ้ะแม่ จ้ะที่ไปหาน้องเลย ที่อยากต้องพูดเลยนะสาธุจ้ะ จ้ะอนุโมทนาบุญนะ อายกนี่มาเลยนี่แผ่นละยี่สิบจ้ะหนึ่งร้อยอันนี้จ้ะหนึ่งร้อยอันนี้นะนี้แผ่นละยี่สิบบาทอันนี้แล้วก็ถ้าทองแท่งสองร้อยจ้ะอนุโมทนาบุญนะอ่าหนึ่งโยมอีกนะจ้ะใส่หนึ่งร้อยเลยอ่ะจ้ะ นี่อนุโมทนาบุญอ่ะเขียนชื่อนะ อ่ะแผ่นนี้เลย เขียนแล้วใส่ในนี้ อนุโมทนาบุญใครจะร่วมหล่อทองโยมทางนู้นยังว่างอ่ะนั่งเขียนได้เลยเดี๋ยวมารับน้ำพุทธมนต์ตรงนี้โยมนะโยมน้องก็เขียนได้อะไรได้แล้วก็โยมจะเขียนเองก็ได้แต่ตรงนั้นนะแจ้งชื่อแจ้งอะไรได้เลยนะจะเขียนเองก็ได้อะไรก็ได้ นะตรงนี้ อ่านั่งที่ว่างๆนั่นโยมอยากได้หมดเลยโยมเดี๋ยวมารับน้ำพุทธมนต์ตรงอาตมาภาพนะเออนะมาลูกไป นั่นแหละนั่งเขียนเลยครับสาธุโมทนา อ่ะไม่เป็นไร โมทนาบุญกับ หา หาหาปูนเหรออ๋ออยู่ตรงนี้หาปูนนะสุดใสนะร่วมบุญหนึ่งร้อยบาทสาธุโมทนานะรับวัตถุมงคลปิติปิโสทะโลนะโมพุทธายะสาธุโมทนะโยธรรมามะอะอุสาธุร่ำรวยร่ำรวย นะอนุโมทนาบุญด้วยกันอันนี้ขอโทษเนาะ อันนี้ไปจ้ะ ในเจริญพรกับสายทานศรัทธาสาธุชนคนใจบุญทั้งหลายเนาะญาติโยมที่มาร่วมบุญันะรอบพระแท่นศิลาอาสน์แห่งนี้ขอเจริญพรและอนุโมทนาบุญกับทุกท่าน
อ่าคอแห้งก็ทานน้ำกันนะคร บ <laughs>
นะญาติโยมที่เดินทางมาแล้วก็มาร่วม
<laughs> ไม่เป็นไรครับ <laughs>
มาบูชานะญาติโยมทางบ้านหลังอาตมาภาพเป็นปิดทองที่หนึ่งเจริญพรไปชมได้นะโยมนะ
กลางคืนคนเยอะไหมครับ อ๋อครับ เดี๋ยว
จุดแรกมัดจำบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองอาตมาภาพจะเป็นผู้ชี้ทางออกบอกทางบุญนะและอนุโมทนาบุญให้กับคุณโยมทุกคนทุกท่านนะเจริญพรมาทางฝั่งนี้ได้เลยนะโยมนะ
มาเกือบทุกวันแหละ ครับ
ร่วมบุญบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองข้าวสารอาหารแห้งถวายไทยธรรมพระนะตามลำดับบุญโยมจบไปจะเจอหน้าลงนะเมตตามหามงคลมหานิยมจ้ะอาหยิบเลยเลยโยมอันนี้ยี่สิบบาทจ้ะ นะจ้าอ่ามาน้ำมนต์นะ ปิติปิโสทะโลนะโมพุทธายะถาพุทโธนะนะโยธรรมามะอะอุนะโยธรรมามะอะโอสาธุนะหลวงพ่อโตพุทธิโลบันดาลแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงนะหายใจโรคจากภัยนะครับสาธุโมทนา อนุโมทนาบุญจาร่วมเขียนเลยนะโยมยี่สิบบาทเขียนได้เลยนะแผ่นนี้ได้เลยจ้ะ หนึ่งร้อยบาทก็เขียนในทอง แผ่นหนาแบบนี้ถ้าสองร้อยบาทก็ทองแท่งเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทวันนี้ใครจะเป็นเจ้าภาพแท่งแรกสาธุแม่ จะใส่ในตู้เลยแล้วก็โยมแม่เขียนชื่อได้ไหม อ่ะโยมแม่ถือนี่ไปให้หลบเนาะ อ่ะ ไปคนละแบบจ้ะ ฮะ เฮ้ยเห็นไหมถ้าหนาเชื่ออาตมาเนี่ยไม่มีปัญหาน้องเห็นไหมแม่นี่นี่นี่น้องสารเนี่ย นะนี่แค่ประมาณแค่พระดีที่สุดเลยไม่หลอกลวง ได้แค่สาธุโมทนา อิติปิโสทะโยนะโมพุทธายะยะถาพุทโธนะนะโยมามะอาอุแม่สาธุมันแม่มันใกล้ๆแป๊บหนึ่ง นะโยมามะอาอุนะโยมามะอาอุเนาะไม่ปวดหลังปวดขาปวดแขนปวดไหล่ปวดคอปวดอะไรทั้งสิ้นเนาะหายจากโรคจากภัยไม่มีโรคไม่มีภัยร่ำรวยแข็งแรงด้วยเงินทองแล้ว สาธุ หมดแล้วจ้าเอาละโยมจ้า โยมอ่านี่จ้ะเขียนชื่อจ้ะ
อ่าขอบคุณนะครับ
ไปโมทนาบุญนะจ้าเขียนชื่อเลยจ้ะจ้า อ่ะเขียนชื่อปัจจัยใส่ชื่อเลย ดอกไม้ธูปเทียนทองที่ญาติโยมได้ร่วมบูชาแล้วนะโยมนะ นะนำไปที่จุดกราบไหว้ตอนนี้มีสามจุดจุดกราบไหว้ที่จุดธูปเทียนนะญาติโยมนะตรงหน้านะรูปปั้นหลวงปู่มั่นหนึ่งที่โยมไปกราบไหว้ได้และหน้าป้ายวิหารวัดพระแท่นศิลาอาสน์หนึ่งที่และหน้าฝั่งขวานู้นโยมสถานที่จุดบูชาธูปเทียนหนึ่งที่เป็นสามที่ดอกไม้ธูปเทียนญาติโยมนะจ๊ะไม่ต้องนำเข้าไปด้านในพระวิหารนะไม่ต้องนำเข้าไปด้านในพระวิหารจะ เอาไว้ที่ สถานที่จุดธูปเทียนได้เลยเข้าไปด้านในพระวิหารโยมเอาแผ่นทองเข้าไปอย่างเดียวเอาไปติดพระแท่นนะแผ่นทองคำเปลวอย่างเดียวจะเอาไปติดพระแท่นศิลาอาสน์จากนะญาติโยมนะ นะอาตมาภาพจะได้ชี้แจงบอกบอกรายละเอียดให้กับญาติโยมได้รับทราบเนาะได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันโยมก็ยังไม่ได้เขียนไปเลย ยังไม่ได้เขียนเลย
เอาเล่ๆเข้ามาเลยครับ <laughs> ปลาอะไรนะ ปลาเจ้าอร่อยอร่อยครับ
เนาะ ดอกไม้ธูปเทียนไม่ต้องนำเข้าไปด้านในพระวิหารนะโยมนะจุดกราบไหว้แล้วก็วางไปสถานที่จุด จุดธูปได้เลยนะญาติโยมนะด้านในพระวิหารญาติโยมนำแผ่นทองเข้าไปแปะสักการะพระแท่นศิลาอาสน์นะเข้าไปบูชาพระไตร นะถวายพระแท่นศิลาอาสน์และปิดทองพระประธานในพระวิหารถวายสังฆทานยกพระเสี่ยงทายและพุทธาแขวนบาตรนะใส่บาตรพระประจำวันปะพรมน้ำพระพุทธมนต์นะแล้วก็มีสวดมนต์สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาใส่บาตรพระอุทิศเติมน้ำมันตะเกียงแล้วก็ศิลาพ้วนพระบทตามลำดับจากญาติโยมแล้วก็บุญกันเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกทั้งสิบสามกันและขอความอนุเคราะห์ญาติโยมที่เป็นสุภาพสตรี สุภาพสตรีท่านใดที่ใส่กางเกงขาสั้น นะไม่คลุมหัวเข่าใส่กระโปรงมาไม่คลุมหัวเข่าเจริญพรญาติโยมรับผ้า
ขายดีไหมครับ ครับขายดีอ่า เมื่อมาแล้วก็อย่าลืมนะครับ มาแวะอุดหนุนกันได้เลย
นะที่จะคลุมเข้าไปทางด้านในพระวิหารเนื่องด้วยพระวิหารหลังนี้และวัดพระแท่นศิลาอาสน์เป็นพระอารามหลวงนะและเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ญาติโยมนะชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ชาวเมืองลับแลสักการะบูชานะญาติโยมก็นะคลุมผ้าเข้าไปด้วยนะโยมนั่งเขียนชื่อไปด้วย อ่าแล้วก็ตรงนี้เขียน เขียนชื่อแล้วก็ปัจจัยใส่ตู้เลยจ้ะ
ไอ้พวกโรคจิตแล้วเนี่ย
จากการอนุโมทนาบุญนะขอชี้แจงให้ญาติโยมได้รับทราบเนาะ
ฮะทำอะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ยถ่ายทำอะไรเนี่ย
ก็รู้
แล้วก็
แม่
อยู่
บุญสูงบุญโดดบุญหนุนปัจจัยโยมบุญพระป่าลอยฟ้า
ทำอะไรเนี่ย โรคจิตปะเนี่ย โรคจิตปะเนี่ย
ญาติโยมก็ร่วมบุญพระป่าลอยฟ้ากันได้หรือ นะ แก้โพเงินโพทองที่โยมได้รับจากกองอำนวยการดอกไม้ธูปเทียน
ขายดีไหมครับ <laughs> เออ อย่างนี้มั่งสิแจ่มชื่น <laughs> อ่าพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆนะครับ มาแล้วอย่าลืมมาแวะอุดหนุนกันนะครับ มีเยอะแยะมากมายให้ท่านเลือกเลยนะครับ
ขอแจ้งให้ ญาติโยมที่เดินทางมายังวัดพระแท่นศิลาอาสน์ในงานนมัสการพระแท่นศิลาอาสน์ได้รับทราบโยมตอนนี้
แม่ค้าก็ใจดีด้วย
ท่านใดที่จะมาประกวดพระเราส่งพระเข้าประกวดหรือจะไปชม
ซื้อน้ำอ้อยน้ำตาลแถมถุงอีกต่างหากนะครับ
ไปเที่ยวทั่วนิทรรศการการประกวดพระเครื่องเนาะของท้องถิ่นเจริญพรที่ศาลาดำเนินกำเนิดหลังสีแดงนะโยมหลังคาสีแดงจากโยมวันนี้
ขอบคุณครับ
ของเรานะโยมพร้อมแล้วจากใครจะไปดูพระเครื่อง
อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงนะครับ สามโลร้อย
นะเป็นกูเก่าของอุตรดิตถ์หรือพระเครื่องท้องถิ่นนะใครจะส่งพระเครื่องเข้าประกวดนะพระกลุ่มต่างๆที่แจ้งในรายการโยมไปดูรายการได้นะจ๊ะไปร่วมชมนะพระเก่าเมืองอุตรดิตถ์กันได้จากสาธุโมทนานะตอนนี้เปิดทำการแล้วจ้า ส่วนท่านใดที่จะส่งพระเข้าประกวดก็ราคาตามศรัทธานะโยมนะตามศรัทธาของญาติโยมเป็นการ ช่วยบุญทางวัดจากเป็นการช่วยบุญทางวัดขอโมทนาบุญนะ นะญาติโยมใครมีพระสวยๆพระดีๆพระกลุ่มเก่าพระพื้นที่พื้นเมืองโยมไปร่วมประกวดกันเนาะโยมไปร่วมประกวดกันแล้วก็จะได้ไปการันตีเนาะมีเขาเรียกมีใบเซอร์ออกไหมนะโยม มีเนาะมีใบเซอร์ด้วยเนาะเราได้รางวัลที่หนึ่งที่สองมีใบเซอร์แต่ละรุ่นออกให้เลยจ้ะสาธุโมทนานะอ่ะโยมแม่วางไว้ที่ประมาณ สาธุ ลา คุณโยมแม่นะ นั่น คุณโยมวันนาคหนูเนาะจ้ะร่วมบุญหนึ่งร้อยบาทแล้วก็คุณโยมมาลัย คุณโยมเงินใช่ไหม ปาอินร่วมบุญหนึ่งร้อยบาทสาธุโมทนาเดี๋ยวรับเหรียญ นะที่หลวงพ่อสมความปรารถนาโยมสาธุโมทนานะโยมปัจจัยใส่ในตู้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวรับน้ำให้เลยอิติปิโสนะโลนะโมพุทธายะถาพุทโธนะนะโยธัมมามะอาอุนะโยมามะอาอุนะโยมามะอาอุสาธุสาธุขอไม่ปวดหลังปวดขาปวดแขนไม่ปวดคอแข็งแรงแข็งแรงนะแม่นะร่ำรวยด้วยเงินทองจากสาธุโมทนา ใครจะประกวดพระโยมเอาพระพื้นที่พระท้องถิ่นไปร่วมประกวดนะศาลาสีแดงๆนี่เลยจ้ะ จ้ะ รอวันพรุ่งนี้จ้ะเนี่ยรอวันพรุ่งนี้จ้ะ จะนั่งก่อนโยมสาธุโมทนานั่งนั่งก่อนจ้ะอนุโมทนาบุญนะ ร่วมบุญกันโยมมาร่วมบุญหล่อพระกันนะญาติโยมนะอ่านที่หยิบเลยจ้ะยี่สิบบาทหยิบมาที่แก้ว เลยนะ สาธุโมทนาแล้วก็ใส่ในกล่องนี้เลยนะ ในขันเงินนี้เลย เขียนชื่อนามสกุลนะ คุณยอพนัน นะ จากบูชาธรรมเทศมหาชาตินี่โยมก็เดินเข้าผ่านประตูวิหารนี้เข้าไปนะแล้วมันจะมีเขาวางไว้เลยธรรมเทศมหาชาติจะไปร่วมขันบาตรธรรมเทศได้เลย นะ ดู เจริญพรโยมศรัทธาที่มาใหม่โยมมาทางด้านนี้จ้ะโยมร่วมแลกปัจจัยบูชาดอกไม้ธูปเทียนทางฝั่งนี้นะใคร
นานาจะมาตรวจมีรางวัลนะ
นะไม่มีแบงค์กีบแบงค์ย่อยโยมมาแลกที่กองอำนวยการก่อน นะชั่วโมงนี้อาตมาก็ ไม่ต้องคืออาตมาภาพโยมขัดตาทับให้หลวงพ่อก่อนหลวงพ่อท่านจะมานะบอกบุญตอนนี้กำลังฉันภัตตาหารเพลอยู่เพราะว่ามาตั้งแต่ตีห้าแล้วหลวงพ่อมาหาทองคำเนาะสาธุจากโมทนานะโยมแม่นะสาธุอนุโมทนาบุญจากใส่บริการอนุโมทนาบุญเดี๋ยวรับวัตถุมงคลด้วยมามา มาได้รับวัตถุมงคลด้วยนะ สาธุ